เอาละนะนะมาดูกันครับนี่ช่างเก๋ก่อนจะเริ่มงานนะครับ ก็พันตรงแขนด้วยนะครับนี่ครับเวลาเราเท้าลูกค้าก็จะไปได้ไม่โดนแผลลูกค้าหรือเลือดลูกค้ามาเลอะเราหรือไม่ก็เชื้อโรคจะไม่เลอะโดนแผลลูกค้าอักเสบในอนาคตนะครับป้องกันไว้ก่อนเลือดก็จะได้ไม่ได้เหนอะหนะกับเรานะครับ เวลาเราสักแล้วก็มีน้ำเหลืองซึมออกมาตรงแผลลูกค้านะนี่ร้านช่างเก๋เห็นหน้าตาขี้เหร่อย่างนี้ก็สะอาดนะครับ ช่างเก๋สะอาดอยู่นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ เรื่องความสะอาดนะครับวันนี้ก็จะมาทำสีชุดกิโมโนของเรานะครับ นี่น้ำเงินฟ้านะครับเออระบายมันเข้าไป มันไม่ใช่หนังของเรานะครับ ขยี้มันเข้าไป มันเป็นหนังของลูกค้า เราจะไปอะไรยังไงก็เขาเป็นคนยินยอมให้เราสักเองให้เราทิมเอง เขาก็มีหน้าที่กัดฟันสู้กับเราต่อไป ฮะ ดูไอ้บังนี่ครับโดนจนฟันล้มแล้วครับ กัดฟันสู้ครับ บอกว่าให้ซื้อฟันยางมาใส่ก็ไม่ฟังผม ไม่ยอมฟังครับ บอกซื้อฟันยางมากัดเอา ฟันจะได้ไม่ล้มนี่ครับ ก็มีการไล่เฉดสีน้ำเงินเข้าไปก่อนตามด้วยสีฟ้านะครับ blue sky นะครับ sky blue นี่ครับดูสำเนียงครับการพูดภาษาอังกฤษนี่เป๊ะครับ บอกแล้วช่างเก๋เป็นช่างแต่งแต่งทุกอย่างนะครับ นี่ดูงานของเราสิเป็นงานแก้สักทับทั้งหลังใครที่ติดตามลุงตุ๊กก็รู้รู้กันอยู่ว่าหลังนี้แก้สักทับรอยเก่าทั้งหลังเลย แบบหลังมาแบบมีแต่รอยเก่าดูไม่ได้เลยนะครับอืมไม่ได้บูลลี่ช่างคนเก่านะครับลุงตุ๊กเขาอยากให้สักทับให้มันสวยขึ้นกว่าเดิม นั่นแหละครับ ผมก็มีหน้าที่ทำตามลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหน ผมก็จัดให้แบบนั้น